अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेरा नाम नूर है, मैं थाईलैंड से हूँ। อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และวันนี้นะคะมาพร้อมกับ background เดิม ถ้าใครได้ย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆของขวัญอาจจะเจอ background นี้ทุกคนค่ะ คือขวัญไม่อยากไปห้องโน้นนะเพราะว่ามันหนาวอะทุกคนมันไม่มีเครื่องทำความร้อนนะเออขวัญก็เลยต้องมานั่ง อยู่ห้องนี้นะ คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> ที่แค่นี้ทุกคนค่ะ คือฝั่งนั้นก็ประตูห้องน้ำใช่ไหมฝั่งนี้ก็แบบเห็นไหม เป็นเก้าอี้อ่ะเออ คือขวัญแบบ ถ้าไปห้องโน้นนี่คงแบบมือแข็งแน่ๆทุกคนค่ะขนาดว่าอ่าอีอีอี แก๊สทำความร้อนนะมันอยู่ตรงนี้เองนะขวัญก็ยังแบบรู้สึกเย็นเลยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ <laughs> มาพร้อมกับความหนาวทุกคนค่ะปากีสถานหนาวแล้วนะ คือถ้าใครอยู่ปากีสถานก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ฝากความห่วงใยนะคะ ไปถึงพี่น้องที่อยู่ทางประเทศไทยด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ทั้งเรื่องโควิด ทั้งอีอะไรนะโอไมครอนอะไรที่มันมาใหม่อะโอไมครอนหรือไอไมครอนโอ๊ยอะไรก็ช่างหัวมันเถอะนะคะ ตอนนี้ขวัญไม่สนใจแล้วนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ คือแบบเราก็แค่ดูแลรักษาสุขภาพของเราให้มันดีแค่นั้นก็พอนะคะ อย่างอื่นอย่าไปกลัวนะคะ เพราะมันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ เราต้องดูแลตัวเราให้มันดีที่สุดนะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ วันนี้นะคะขวัญก็จะมาพูดคุยนะคะ ในหัวข้อเรื่องเนาะ แทนแทนนะคะ มีแบบมีมีมีเขียนโพยไว้เหมือนเดิมนะ ถ้านั่งอยู่ตรงนี้ต้องมีเขียนโพยนะ <laughs> นะคะค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ คือขวัญจะมาพูดนะคะ เกี่ยวกับ ผู้ชายปากีสถานนะคะ ว่าอย่าคาดหวังนะคะกับผู้ชายบ้านนี้นะคะ ถ้าเรายังไม่ได้เจอหน้ากันนะคะ ยังไม่ได้เจอหน้ากัน ยังไม่ได้ทำความรู้จักกันนะคะ อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะนะคะนะ จนกว่าเราเนี่ยจะได้รู้จักกันจริงๆนะคะ ได้รู้ว่าครอบครัวเขาเป็นยังไง ได้รู้จักว่าเขามีนิสัยใจคอเป็นยังไงนะคะ ค่อยมีความหวังขึ้นมาหน่อย ค่อยตั้งความหวังว่าเออจะต้องแต่งงานกัน จะต้องแบบ ทำให้มันถูกต้องนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยที่ขวัญมาพูดในหัวข้อเรื่องนี้นะคะขวัญก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนมาคาดหวัง ให้เสียเวลา เพราะว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้ามัน ผิดหวังไปมันจะเสียใจนะทุกคนค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดใน แง่ของศาสนานะคะ คือถ้าสมมติว่าเราจะแต่งงานกับใครสักคนนึงเนี่ย คือบางทีนะทุกคนค่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อ คือถ้าสมมติว่าเหมือนเหมือนเหมือนสมัยก่อนอะคือเขาจะให้ผู้ใหญ่คุยกันใช่ไหมให้ผู้ใหญ่ไปคุยกันแล้วก็พาเด็กมาเจอกันถ้าชอบก็ตกลงปรงใจแต่งงานกันถ้าไม่ชอบก็คือแยกย้ายแค่นั้นเองนะทุกคนค่ะนั่นแหละคือสมัยนี้นะที่ปากีสถานก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะทุกคนค่ะคือพ่อแม่เขาจะเป็นฝ่ายหาให้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาเจอเราผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในแอปใน Facebook ใน YouTube หรือว่าใน TikTok หรือว่าใน IG หรือว่าในที่ไหนๆก็ตามแต่นะทุกคนค่ะคือมันก็มีความเสี่ยงนะมันก็มีความเสี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้หญิงอย่างเราเราอย่าไปคาดหวังอะไรกับผู้ชายบ้านนี้เยอะนะทุกคนค่ะเพราะว่านะคะคือมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะทั้งทั้งที่แบบเราไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นใช่ไหมทุกคนค่ะแต่มันก็เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะคือบางคนก็แบบเออเคยมีลูกมีเมียมาแล้วแต่ก็แบบมาแต่งงานกับเราอีกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วถ้าเรามองในแง่ของศาสนาถ้าสมมติว่าเราเนี่ย ทำอย่างนี้ได้อะคือแบบสามารถที่จะเป็นเมียน้อยเขาหรือว่าสามารถที่จะให้สามีเราไปแต่งงานกับอีกคนได้เนี่ยคือมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะถ้ามองในแง่ของศาสนาถือว่าเรานี่มีศรัทธาในอัลลอฮ์มีศรัทธาในพระเจ้ามีมีอีหม่านคือเข้มแข็งนั่นแหละนะแต่ว่าขวัญมั่นใจเลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่สามารถที่จะ เออแบ่งสามีกับคนอื่นได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรานะคะอย่าไปคาดหวังอะไรกับผู้ชายบ้านนี้เยอะนะทุกคนค่ะบางทีนะมาแบบโปรไฟล์ดีเลยนะคะคือแบบเสมอต้นเสมอปลายคือดีทุกอย่างนะคะให้ความหวังเรานะคะโน่นนี่นั่นมาขนมาหมดนะคะแนะนำให้ครอบครัวรู้จักแนะนำให้เพื่อนเขารู้จักนะคะญาติโกโหติกาเขาแนะนำให้รู้จักหมดนะคะแต่สุดท้ายแล้วนะคะก็สรุปคือนะคะครอบครัวของเขาก็มีผู้หญิง ที่เขาเตรียมไว้ให้อยู่แล้วเพื่อที่จะแต่งงานกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวเราแค่มาคุย คั่นเวลาให้เขาหรือเปล่านะคะคือเราให้ความหวังเขาไปแล้วเราคาดหวังทุกสิ่งทุกอย่างกับเขาไว้แล้วหวังว่าจะได้แต่งงานกันนะคะหวังว่าจะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมีลูกมีเต้าเป็นครอบครัวนะคะพอสุดท้ายแล้วเนี่ยความคาดหวังนั้นมันก็พังลงนะทุกคนค่ะมันก็เลยทำให้นั่นแหละนะหลายๆคนนะคะที่คาดหวังกับผู้บ้านนี้นะทุกคนค่ะก็เลยกลายเป็นว่าเสียใจไปนะคะเสียเวลาไปนะคะคือแทนที่ว่าเวลาที่เราเสียไปนั่นนะมันจะได้ได้ในสิ่งที่เราคาดหวังแต่กลับไม่ได้นะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะขวัญจะแนะนำว่าถ้านะคะจะมาคบกับผู้ชายบ้านนี้นะคะจะมาคบกับผู้บ้านนี้คืออันดับแรกเลยนะคะที่เราจะต้องทำคือเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเกี่ยวกับศาสนาของเขาให้มันลึกซึ้งก่อนนะคะให้รู้ว่าอิสลามเนี่ยเขาเป็นยังไงก่อนนะคะจริงๆแล้วขวัญมั่นใจนะคะว่าผู้หญิงทุกคนถ้ารู้ศาสนาแล้วเนี่ยคือจะไม่ต้องการเลยอีผู้ชายคนนั้นน่ะเนี่ยขวัญนี่แหละคนนึงนะคะคือแบบรู้ศาสนาปุ๊บนี่คือแบบอีผู้ชายคนนั้นมันไม่มีศาสนาอะไรในหัวใจมันเลยอะก็คือแบบจบนะคะก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าสมมติว่าเขารักเราจริงๆรักเราเพื่ออัลเลาะห์รักเราเพื่อพระเจ้าเขานะคะจะ จะต้องนะคะขอเราให้มันถูกต้องไม่ใช่ว่ามาพูดคุยพูดเล่นให้ความหวังเราให้ ให้เราคาดหวังถึงเรื่องของอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นถ้าบอกเขาไปเลยนะคะถ้าเขารักเราจริงๆถามไปเลยถ้ารักฉันจริงๆเธอต้องมาขอฉันให้ถูกต้องตามศาสนามาแต่งงานกันให้ถูกต้องตามศาสนาให้มันฮาลาลให้มันเป็นที่อนุมัติสำหรับศาสนาไม่ใช่ว่ามามาแล้วแบบคุยกันแบบพอสุดท้ายแล้วก็เห็นไหมเสียใจเราอะเสียใจไม่ใช่เขานะเราอะเสียใจเองเอ่อกลายเป็นว่าเสียเวลาที่คุยกันมาตั้งนานเป็นปีสองปีแทนที่จะได้เจอคนที่ดีๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญก็แนะนำให้ทุกคนนะคะถ้าบอกเขาไปเลยนะคะว่าถ้ารักจริงๆถ้ารักฉันจริงๆให้มาขอฉันแต่งงานให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยแต่นะคะมันก็จะมีแบบว่า หลายคนเลยแหละที่ กลัวนะคะกลัวว่าถ้าแต่งงานกันไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงชีวิตหลังจากแต่งงานแน่นอนเลยว่าเรื่องของอนาคตเราไม่รู้นะคะแต่นะคะเราเนี่ยจะต้องมั่นใจนะคะแล้วก็ ยึดมั่นในการตัดสินใจของตัวเองนะคะแต่ก่อนที่ตัดสินใจแต่งงานนั้นนะก็คือที่สำคัญเลยเหมือนที่ขวัญบอกไปว่าเราจะต้องเรียนรู้เรื่องของศาสนาเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีว่าคนที่นี่เขาใช้ชีวิตกันอย่างไรศาสนาเขาทำกันยังไงนะคะเพราะว่าคนที่นี่นะอันดับแรกเลยเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยจริงๆแหละมันก็มาอันดับหนึ่งแต่ที่สำคัญกว่าขนบธรรมเนียมประเพณีที่เขาทำต่อกันมานี่ก็คือเรื่องของศาสนาเพราะฉะนั้นเนี่ยคือที่พ่อแม่เขาหาผู้หญิงคนที่นี่ให้เนี่ยเขากลัวที่สุดคือกลัวว่าลูกเขาเนี่ยจะออกจากศาสนาของเขาไปอยู่กับผู้หญิงคนที่ไม่ใช่ศาสนาของไม่ใช่ศาสนาไม่ใช่ศาสนาเดียวกันนะคะมันจะเป็นแบบนี้ถ้าสมมติว่าลูกเขาไปอยู่กับ ผู้หญิงที่ต่างศาสนากับเขาอ่ะเขากลัวว่าลูกเขาจะออกทิ้งครอบครัวทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งญาติโกโหติกาไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นนะคะเขากลัวแบบนี้เขาก็เลยต้องหาผู้หญิงที่มีศาสนาเดียวกันคนประเทศเดียวกันให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่สำคัญเลยเราต้องรู้นะคะถึงแม้ว่ามันจะมีความอึดอัดใจมันจะมีความลำบากมันจะมีความยากแต่ถ้าเราพยายามขวัญมั่นใจว่าผู้หญิงทุกคนนะทำได้แน่ๆนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะออกเรือนมาแต่งงานนะคะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะแบบปุ๊บปั๊บจะได้แบบโอ้ยได้แต่งงานได้มานั่ง รับใช้สามีมารับใช้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมาอยู่ตรงจุดจุดนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนค่ะขวัญก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ ฮ่านะแรกๆอ่ะคือแบบยังตอนแต่งงานกันใหม่ๆนะคะคือยังรู้สึกอยู่เลยว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้มีสามีเลยอะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่ทุกคนคือชีวิตมันเคยชินมาตั้งแบบอยู่คนเดียวมาตั้งนานอ่ะอยู่ดีๆแบบปุ๊บปั๊บมาแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราแต่งงานแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสำหรับขวัญเองนะตัวขวัญเองนะขวัญรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะนั่นแหละสำหรับผู้หญิงนะคะคนไหนเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไทยนะคะที่ไปอยู่ที่ต่างประเทศหรือว่าที่ใดก็ตามแต่แล้วไปเจอกันกับ ผู้ชายปากีนะคะเอ่อเรานะคะคือเอาง่ายๆว่าจริงๆแล้วศาสนามันก็ไม่ได้มีระบบแฟนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขารักเราจริงๆให้เขามาขอเราแต่งงานให้ถูกต้องเลยตามหลักศาสนานะคะอย่าไปแบบคุยกันแล้วก็แบบไปแอบมีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันมันก็ไม่โอเคมันเป็นสิ่งที่ฮารอมนะคะนะแล้วอีกอย่างหนึ่งบางทีผู้ชายคนนั้นเนี่ยคือมันก็ไม่ได้บอกหรอกว่าพื้นเพมันมาจากไหนนะคะเพราะว่าเราไม่รู้แล้วแล้วเราก็ไม่อยากจะรู้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้ให้หมดนะทุกคนค่ะบางทีมันก็แบบคือแบบคือเอาง่ายๆว่าผู้ชายคือขวัญจะบอกว่าผู้ชายที่นี่นะ เอาง่ายๆว่าเอ่อ จะให้กี่เปอร์เซ็นต์ดีอะเอาเลยว่าตีไปเลยสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนค่ะไม่ใช่โสดนะที่ที่เอ่อไปทำงานที่ต่างประเทศอย่างเช่นไปทำงานที่อินโดนีเซียดูไบมาเลเซียที่ไทยที่ลาวที่เกาหลีญี่ปุ่นน่ะขวัญบอกเลยว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่งงานมีลูกมีเมียแล้ว นะคะเพราะว่างานเขาอยู่นี่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำงานอะไรเขาถึงต้องดันตัวเองให้ไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะแล้วก็มีแค่แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะในร้อยคนมีอยู่สามคนน่ะที่โสดนะคะทุกคนค่ะที่โสดที่แบบไม่เคยแต่งงานไม่ได้มีครอบครัว เออคือแบบอยากไปหาอนาคตของตัวเองที่ต่างประเทศนะคะแค่นั้นเองนะทุกคนค่ะคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือก็จะมีแต่งงานมีลูกมีเมียแล้วนะคะคือมีน้อยมากอะหนึ่งในหนึ่งคือหนึ่งร้อยมีอยู่สามคนเนี่ยที่โสดถือว่าน้อยมากนะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอ่ะก็ต้องดูให้มันดีๆนะทุกคนค่ะไม่ใช่ว่าแบบว่าเออเห็นเขาหล่อหน้าตาดีคือแบบชอบอ่ะชอบสไตล์เนี่ยจะเอาแบบเนี้ยคือสรุปแล้วก็ถ้าเรามาเจอแบบนี้นะคะทุกคนคะบางทีเนี่ยผู้หญิงเมียภรรยาเขาที่อยู่ปากีเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาจะแบบเป็นมุสลิมก็จริงนะถือศาสนาอิสลามก็จริงก็ไม่ใช่ว่าเขาจะแชร์สามีกับคนอื่นได้ทุกคนค่ะโหดเหมือนกันนะผู้หญิงบ้านเนี่ยขวัญจะบอกให้คือแบบว่าถ้าแบบบางทีเนี่ยสามีตัวเองเนี่ยจะแบบไปแบบมองผู้หญิงคนอื่นไม่ได้มีเหมือนกันนะทุกคนค่ะไม่ได้ต่างอะไรกันเลยความหึงของผู้หญิงอ่ะมันก็มีอยู่แล้วอ่ะทุกคนค่ะเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะคะถ้าสมมติว่าจะมาแบบเออมารักมาชอบกับผู้ชายบ้านนี้จริงๆแต่งงานให้มันถูกต้องไปเลยนะคะตัดบทไปเลยว่า คือแต่งงานไปเลยให้มันจบๆนะทุกคนค่ะนะ นั่นแหละแต่ว่าแต่งงานแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะจบนะอันนี้คือขวัญพูดในเชิงที่ให้เข้าใจง่ายๆทุกคนค่ะนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าให้ ความคาดหวังของเราเนี่ยมันมาถึงทางตันหรือว่ามันมาถึงจะถึงจุดหมายปลายทางแล้วมันมาพังอะไรเงี้ยทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะนะคะทุกคนค่ะอย่าไป เอาใจเราเนี่ยไปให้เขาร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าเพิ่งไปรักร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนค่ะนะ คือเผื่อไว้บ้างก็ดีนะคะจะได้ไม่เสียใจจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ และขวัญก็หวังว่านะคะคลิปวิดีโอนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามารับฟังนะคะถ้าใครนะคะมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะหรือว่าจะส่งข้อความมาถามได้ ทาง Facebook นะคะขวัญจะแปะลิงก์ Facebook นะคะไว้ใต้คลิปวิดีโอเนาะนะคะเผื่อเพื่อนๆจะแบบว่าเออมีข้อสงสัยอะไรก็ถามกันเข้ามาได้หรือว่า จะมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่า มีอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะเผื่อเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่เขาชอบอ่านคอมเมนต์นะคะเขาก็จะได้มาอ่านแล้วก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยนะคะนะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ แล้วเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ